ฮัลโหล สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้ เราอยู่ที่จวดคาเฟ่ครับผม นะครับ อยู่ที่จวดคาเฟ่นะครับมื้อนี้บิ๊กกับแพ้ว แล้วก็พี่เอ่อแฟนคลับนะครับ ผมเพิ่นพามากินข้าวอยู่เอ่อจวดคาเฟ่เนาะนะครับ ผมนี่แฟนคลับแฟนเพลง มารอถ่ายรูปครับผม ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งกันเลยนะครับ
บ้านปรับตัว
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาต
อย่าง ก้อยก้อยกุ้งก็มีด้วยค่ะ
ถ่ายคลิปก่อนจะกินข้าวนะครับมื้อนี้
เราทานบอ
อ่าพี่อ้อยแล้วก็เฮียนะครับผม
ก็อย่างเพิ่นก็มีค่ะแกงไข่มดแดงอย่างก็มีค่ะ
พาทีมงาน เอ่อพยาบาลแพรวพราวมากินข้าวนะครับ ผมที่อ่าจวดคาเฟ่นะครับพี่น้องเว้าคอยเว้าดังบ่ได้เพราะว่าอยู่ในวงกับข้าวนะครับ
บ่ทายเราก็ได้กินเรามีรูปเราเลยว่าโอ้ย
เขาต้องจุดไฟบอก
แม่ปอมื้อนี้เป็นไงกินข้าวเรียบร้อยเนาะโอเค เข้ามากินข้าวนะครับพี่อ้อยแล้วก็เฮียนะครับขออนุญาต
ว่าไปยังไงจุดไฟ
เนี่ย
ถ่ายอาหารให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนนะครับ
มามา
ผมก่อนจะกินข้าวครับ
แก
นี่ครับตำ
ตักเอาเลยบอก
ค่ะตักเลยค่ะ
ถั่ว นะครับผม
อันเจเล่จัดการนี่ก็บ่ค่อยถนัดเด้แนวใส่มีด
ต้มยำคุณแม่ทานเยอะๆเด้ อ
อันอันเดือนอยู่ว่าเราทำกินได้หน่อยเดียว
แม่นบอเออ
เพราะเรากินกาแฟไง
นะครับผม
เอาเลยค่ะไม่เป็นไร
ครับ พี่อ้อยนะครับผม
โอเค
ฮะ
นะครับ กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ขาหมูเยอรมันนะครับ
ข้าวสวยก็มีนะคะคุณโถ
นั่นเฮียตุ๊กนะครับผม
ขาหมูเยอรมัน
เฮียตุ้ยค่ะ
โอ้เฮียตุ้ยนะครับผมขอโทษนะครับเฮียตุ้ยนะครับผม
ขาขาหมูขอนแก่นกับมีเด้
กับพี่อ้อยคนสวย
อ่ากับพี่อ้อยคนสวย
เมื่อคืนเมื่อคืนน่ะแมนเฮียตูเมื่อคืน
ขาหมูยโส
เมื่อคืนนี่จังเฮียตุกเนาะเออ
ค่ะ อันนี้เฮียตุ้ย
นะครับผมวันนี้เฮียตุ้ยนะครับผม
ว่าอยากเอิ้นซื้อนี่ดอกกินเลย
เจ้าภาพใหญ่นะครับ พาพวกเรามาทานข้าว
อุ้ย
ไม่มีไม่มีนอนหนูนะ
นะครับผม
อย่าออกซื้อ
ไม่มีนอนหนูนะ
รบกวนจุดไฟให้หน่อย
น้ำเนื้อจักตอน
ทำแล้วล่ะกำลังเดี๋ยวส่วนไหน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวตอนแก
ข้าวโอเคค่ะ
ปลาร้า
กำลังเดี๋ยวหาว่าอะไร
เอาหนังเหลือเนาะ
หนังมันเดือดเลยเลย
ขึ้นขึ้นชื่อค่ะถ้ามาแทบจะทุกโต๊ะเลย
เอาเดี๋ยว
เอามือไว้
ค่ะ
นี่มันปะ
ก็จะถามเลยว่าถ้าไปกินไซเนี่ย
เออโอเค
ร้านนี้อันไหนแซ่บอันไหนอันเป็น
โอ้หนังกระเทียมโทนเฮียเบิด
อาหารที่ signature
เออ
นี่
เออ
เขาเรียกอะไรขาหมูบันขาหมู
อืม
ขาหมูเยอรมัน
เยอรมันโอ้ยพี่น้องมาเด้อ
ว่านี่ละ
ฝากเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมา
มันเรา
บอกไปเลยแหละว่ามันมีโรคประจำตัว
ด้วยไปละลาว
ค่ะ
ก่อนที่ว่าจะตรวจเจอนั่นแหละ
บัวมันต้องกินได้
ไปหาหมอแล้วก็
เมา
ว่าเป็นที่กลาง ซื้อยังแบบว่า
มีโรคประจำตัวเพิ่มขึ้นมาอีก
เขาคิดว่าไปทายคนจะบ่ค่อยแต่งตัวนะก็เลย
ควันมา
เอาไปให้ห้องทอง ก็เลยห้องทองซะก่อน
ก็ได้กินย้อนนั่นกินย้อนนั่นแล้วอยู่ด้วยล่ะ
ก็เลยห้องทองอาจจะบ่แซ่บเพราะว่า
เพราะว่าหลายหลายแล้วดิ
ใช่ค่ะ มันอันร้านที่ตั้งใจไปซื้อน่ะผัดบ่เปิดเนี่ย
เนี่ยไก่แบบ
แซ่บ
บ่เปิดมันเลย
ไก่มันเหลือส่วนหนึ่งก็เลยให้แม่บ้านครับเขากินซะ
ค่ะดีละละดีละละ ไก่นั่นแหละเป็นเป็นอะไรที่เราเติมสุดท้ายเลยเพราะว่า
มันบ่กลัวใช่ไหม
มันซื้อแล้วมันไม่ค่อยถูกใจ
ไอ้ร้านที่เขาตั้งใจไปคลิปนะไหมคะก็เลย ก็เลยหาซื้อเอาแบบง่ายๆก่อน น้ำตาลกินเยอะๆเด้อ
อยู่เล็กตัว
กินเยอะจะให้โตเร็ว
ให้โตเร็ว
กินแบบไม่เนี่ย
ซอยในเด้อค่ะทางนี้อันที่เราทานซี่
ตักให้โทษนะคะ
มันตักให้น้องเลยค่ะ
อ่า
คือทางซอยทางนี้เนี่ยเด้อจ้ะ
เอ้ย หมู
อืม
ขาหมู ขาหมู
ขาหมูเออเออบอสบอกว่านี่ขาหมูขอนแก่นแล้วขาหมูยโสจ้ะ
จ้า เดี๋ยวคุยกันเป็นเดี๋ยวแล้วมาจากไหน
อ๋อ
อันนี้อ่ะต้องเป็น
โอเคครับ
ก็เป็นมีเดียแล้วก็ติดนี่ แล้วก็ติดมีเดียก็เป็นคนอยู่ดูแลเล่ามันก่อน
อันคุณพ่อติดเจนกระแสดี
แม่ก็บอก
คุณติดเจนกระแสดี
หลวงว่า
แล้วก็คุยกับเราแล้วดูเรื่องกัน
ก็มาจากก็รถ
พี่น้องครับหลังจากกินข้าวแล้วแล้ว ออกมาเดินชมสวนนะครับ <laughs> ออกมายังชมสวนนะครับตอนนี้ขอบคุณสำหรับพี่อ้อยแล้วก็พี่ตุ้ยนะครับผมมาเลี้ยงข้าวทีมงาน พยาบาลกับแพรวพราวแล้วก็ น้องๆขี่มานะครับพี่น้องบรรยากาศจวดคาเฟ่งามงามพี่น้องเดี๋ยวจะคอยทยอยถ่ายให้เบิ่งนะครับหลังจากกินข้าวแล้ว กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาสิทยอยทยอยถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศนะครับบรรยากาศดีดีพี่น้อง นี่นะครับผม <coughs> เป็นสุ่มหมองนาง พี่น้องครับเราจะไปชมสวนกันนะครับเข้าชวนไว้เข้าชวนพะนะ <laughs> บัตรเข้าชมสวนดอกไม้จวดคาเฟ่ฟาร์มนะครับผม อ่าวันนี้พี่อ้อยกับเฮียนะครับจะพาเราไปชมสวนชมสวน
ชวนชมสวน
ชมสวน วันนี้เราน้ำตาลเราจะไปชมสวนกันไหม
ชมสวนชมสวน
พาหลานสาวไปส้มดอกไม้ก่อน
ไปชมดอกไม้ไปซื้อดอกไม้
เออ เราจะไปชมสวนกันนะครับผม
ชมสวน
สวนดอกอะไรนะสวนดอกยัง
ไป
ฮะ
เจ้าอยู่ใส่อยู่กรุงเทพรวม
เพื่อนว่าสวนดอกยังเกาะ
ลาเวนเดอร์
ดอกลาเวนเดอร์ อืมดอกลาเวนเดอร์นะครับผม
ให้อันให้พยาบาลอันไปเสิร์ฟน้ำให้ว่าจ้าขี้อันนั้นไปเสิร์ฟ
คนที่เบิ้งดีเนาะ
อะไรจ้า
จะเอากี่ดอกอันนี้
โอ้ย
เอากี่ดอกเราจะไปชมสวนดอกไม้เอากี่ดอก
อ๋อ
เออ <laughs> ดอกไม้ดอกไม้
ดอกไม้นึกคิดลึกเลยนี่คิดลึกจะนี่ไอ้
นี่ คิดเลือกเด้
โอ้ยบ่ได้ดอกเพราะแฟนอยู่โรงพยาบาล
แม่นว่าเอาเอาไปฝากแฟนดี โอเค
โอเคนะคะเดี๋ยวเราเดิน
แล้วเราจะไป
เออเออ
ชมสวนกันนะครับผม
เดี๋ยวให้รถไปรอข้างหน้านะคะ เดี๋ยวพวกพี่ไปขึ้นข้างหน้า แล้วน้ำจิ้มอ่ะ เอาให้ด้วยไง
ยังยังไม่ไม่เป็นไรหรอกพี่อ้อย
มาหรือยัง
เป็นไงมือเลยเนี่ย
โอเคได้ได้
ไปเดินก่อนเลยครับผมครับไปเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับพี่น้อง
ไปให้พี่สวยๆ
น่าอยู่น่าน่ามาเที่ยวมากเลยจวดคาเฟ่นะพี่อ้อยเนาะ
ใช่เพื่อนคาเฟ่ค่ะ
ครับผม
ถ้ามาขอนแก่นกิ้งหาพี่เลย
ได้เลยครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
เอา
ชมอะไรเข้าชมสวนดอกไม้และก็ของฝาก
อ๋อย่างย่างจ้า
มาเราจะไปชมกันนะ ครับ
power bank ก็มีนะ
ครับ <laughs> แต่ยังไม่ชัดดีกว่า นี่
เอ่ออยู่กับคุณวิเชียรใช่ไหม
มีหมวกด้วย
อะไรคะ
อะไรครับ
เอ่อมีกี่ตั๋วครับ
หนึ่งตัวครับ
เอาตัวอีกคน
ไหนใครถือตั๋วมั่งคุณเอเล่
หนึ่งใบต่อหนึ่งท่านนะคะ
หนึ่งใบต่อกี่ท่านนะ
หนึ่งใบหนึ่ง
นี่ครับพี่น้อง อันนี้ร้านของฝากนะครับ <coughs> มาเที่ยวนี่ก็มีของฝากของตอนหลายนะครับพี่น้องที่ละ
แต่ก็หนูเต็มบ้านเลยค่ะ
กระโปรงกระเป๋า
มันเยอะมากกระเป๋าแฟชั่น
เบิ้งหมวกพี่น้อง
อืม ของฝากของตอนหลายเลย นี่บ่แม่นอยากได้กระเป๋าบ่น้อบัดนี้ร้านสาว
ของหนูของหนูเยอะมากเลยใช้ยังไม่หมดเลยค่ะ
ใช่ไหม โอ้
แต่หนูก็อยากได้อยู่เป็นอะไร
แม่นบ่เฮ้แสดงว่าชอบกระเป๋าเนี่ย หมวกกระหลายพี่น้อง เดี๋ยวก็จะไปเบิ่งกันนะครับผม ว้าวพี่น้อง <coughs> นี่คือสวนดอกไม้นะครับผม ป๊าดสวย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  <coughs> เขามาชมสวนครับ สวนดอกลาเวนเดอร์บ่เขาเจ้าเอิ้นป๊าดบ่เคยเห็นจักเทื่อเดะนี่
ไปหนูไปขอ
เคยไหม อ้ายเราก็บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นดอกอันนี้จักเทื่อ
แต่หนูกับว่ามันธรรมดาเพราะว่ามันคอยมักใช่ไหม
แม่นบ่ไม่ค่อยชอบดอกไม้ใช่ไหม
ไม่ชอบอะไรเลย
อืม จ้ะไปเลยครับ ส้มสวน
อย่างไอ้อย่างไอ้เพื่อนอย่างก่อน อย่างอย่างแบบย่าเลยนะ
ย่า
อย่าหางกระรอกบ่
โมเมนต์อย่างก่อน
อย่าเจ้าสู้
ไล่ผู้ด่ากับปู่เพื่อน
โอ้ยพี่น้อง
นู่นอ่ะ ตรงนั้นจะเป็นดอกน้องใช่ไหมแต่ไม่ดูนะ
อันนี้ให้ถ่ายเบิ่งนะครับสวนดอกไม้นะครับผมไม่ใช่ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อดอก
เออ
โอเค
นะครับ
พวกคุณต้องไปยืนอยู่เนี่ยไปนั่งกันตามเก้าอี้อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นใช่ไหม เดี๋ยวก็มีเก้าอี้ให้นั่ง
พี่น้องเฮามัน เอ่อ มาเห็นสวน โอ๊ยหนักกระเป๋ากระพ้องนั้น <laughs> นะครับ <coughs> สวนดอกไม้นะครับ นี่คือถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซื่อเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับ พี่อ้อยแล้วก็เฮียนะครับผมไม่ใช่อาจสิถ่ายบ่ทันได้ให้เบิ่งอิหยังแบบหลายนะครับ ไม่ใช่ก็ถ่ายบ่ทันได้เก่งปานใดอันนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งแบบ เอ่อเบาๆนะครับ ผมเบิ่งไกลๆก่อน <coughs> เบิ่งไกลๆก่อน นี่พี่น้องเป็นจั่งใดเพิ่นเจ้าว่า สวยอยู่ดอกเนาะนะครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาหรือว่าอยากจะมาเที่ยวกะมาได้นะครับผมที่จวดคาเฟ่ที่ขอนแก่นนะครับ โอเค คลิปนี้ขออนุญาตเอาไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย